ความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการเคมี ความปลอดภัยในการทำงานกับสารเคมี ประเภทของสารเคมี สารเคมีมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีสมบัติแตกต่างกัน สารเคมีจึงจำเป็นต้องมีฉลากที่มีข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นอันตรายของสารเคมี เพื่อความปลอดภัยในการจัดเก็บ การนำไปใช้ และการกำจัด โดยฉลากของสารเคมีที่ใช้ในห้องปฏิบัติการควรมีข้อมูลดังนี้ 1. ชื่อผลิตภัณฑ์ 2. รูปสัญลักษณ์แสดงความเป็นอันตรายของสารเคมี 3. คำเตือน ข้อมูลความเป็นอันตรายและข้อควรระวัง 4. ข้อมูลของบริษัทผู้ผลิตสารเคมี ข้อการปฏิบัติในการปฏิบัติการเคมี การทำปฏิบัติการเคมีให้เกิดความปลอดภัยนอกจากต้องทราบข้อมูลของสารเคมีใช้แล้ว ผู้ทำปฏิบัติการควรทราบเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเบื้องต้นทั้งก่อน ระหว่าง และหลังทำปฏิบัติการ ดังต่อไปนี้ก่อนทำปฏิบัติการ 1. ศึกษาขั้นตอนหรือวิธีการทำปฏิบัติการให้เข้าใจ วางแผนการทดลอง หากมีข้อสงสัยต้องสอบถามครูผู้สอนก่อนที่จะทำการทดลอง 2. ศึกษาข้อมูลของสารเคมีที่ใช้ในการทดลอง เทคนิคการใช้เครื่องมือ วัสดุ อุปกรณ์ตลอด 3. แต่งกายให้เหมาะสม เช่น สวมกางเกงหรือกระโปรงยาว สวมรองเท้ามิดชิดส้นเตี้ย คนที่มีผมยาวควรรวบผมให้เรียบร้อย หลีกเลี่ยงการสวมเครื่องประดับและคอนแทคเลนส์ ขณะทำปฏิบัติการ 1. ข้อปฏิบัติการโดยทั่วไป 1. สวมแว่นตานิรภัย สวมเสื้อคลุมปฏิบัติการที่ติดกระดุมทุกเม็ด ควรสวมถุงมือเมื่อต้องใช้สารกัดกร่อนหรือสารที่มีอันตราย ควรสวมผ้าปิดปากเมื่อต้องใช้สารเคมีที่มีไอระเหย และทำปฏิบัติการในที่ซึ่งมีอากาศถ่ายเทในตู้ดูดควัน 2. ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำปฏิบัติการ 3. ไม่ทำการทดลองในห้องปฏิบัติการโดยตามลำพัง เพราะเมื่อเกิดอุบัติเหตุจะไม่มีใครทราบและไม่อาจช่วยได้ทันท่วงที หากเกิดอุบัติเหตุในห้องปฏิบัติการต้องแจ้งให้ครูผู้สอนทราบทันทีทุกครั้ง 4. ไม่เล่นและไม่รบกวนผู้อื่นในขณะที่ทำปฏิบัติการ 5. ปฏิบัติตามขั้นตอนและวิธีการอย่างเคร่งครัด ไม่ทำการทดลองใดๆ นอกจากได้รับอนุญาตจากครูผู้สอนเท่านั้น 6. ไม่ปล่อยให้อุปกรณ์ให้ความร้อน เช่น ตะเกียงแอลกอฮอล์ เตาแผ่นให้ความร้อน ทำงานโดยไม่มีคนดูแล 2. ข้อปฏิบัติในการใช้สารเคมี 1. อ่านชื่อสารเคมีบนฉลากให้แน่ใจก่อนนำสารเคมีไปใช้ 2. การเคลื่อนย้าย การแบ่ง และการถ่ายเทสารเคมีต้องทำด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารอันตราย 3. การทำปฏิกิริยาของสารในหลอดทดลอง ต้องหันปากหลอดทดลองออกจากตัวเองและผู้อื่นเสมอ 4. ห้ามชิมหรือสูดดมสารเคมีโดยตรง ถ้าจำเป็นต้องทดลองกลิ่นให้ใช้มือโบกให้ไอของสารเคมีเข้าจมูกเพียงเล็กน้อย 5. การเจือจางกรด ห้ามเทน้ำลงกรดแต่ให้เทกรดลงน้ำ 6 ไม่เทสารเคมีที่เหลือจากการเทหรือตักออกจากขวดสารเคมี แล้วกลับเข้าขวดอย่างเด็ดขาด 7 เมื่อสารเคมีหกในปริมาณเล็กน้อย ให้กวาดหรือเช็ด แล้วทิ้งลงในภาชนะสำหรับทิ้งสารที่เตรียมไว้ในห้องปฏิบัติการ การกำจัดสารเคมี สารเคมีที่ใช้แล้วหรือเหลือใช้จากการทำปฏิบัติการเคมี จำเป็นต้องมีการกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิต 1. สารเคมีที่เป็นของเหลวไม่อันตรายที่ละลายน้ำได้ และมี pH เป็นกลาง ปริมาณไม่เกิน 1 ลิตร สามารถเทลงในอ่างน้ำได้ 2. สารละลายเข้มข้นบางชนิด เช่น กรดไฮโดรคลอริก โซเดียมไฮดรอกไซด์ ไม่ควรทิ้งลงในอ่างน้ำทันที 3. สารเคมีที่เป็นของแข็งไม่อันตราย ปริมาณไม่เกิน 1 กิโลกรัม สามารถใส่ในภาชนะที่ปิดมิดชิดได้ 4. สารไวไฟ ตัวทำละลายที่ไม่ละลายน้ำ สารประกอบของโลหะเป็นพิษ หรือสารที่ทำปฏิกิริยากับน้ำ ห้ามทิ้งลงในอ่างน้ำเด็ดขาด คำถาม 1. ถ้าสารเคมีหกรดลงบนผิวหนังควรทำอย่างไร 2. ทำไมต้องห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาในห้องแล็บ คำตอบ 1. รีบล้างด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากทันทีอย่างน้อย 15 นาที แล้วรีบแจ้งอาจารย์หรือเจ้าหน้าที่ 2. เพราะสารเคมีอาจปนเปื้อนในอาหารหรือเครื่องดื่มได้ ทำให้เป็นอันตรายเมื่อรับประทานเข้าไป ขอบคุณครับ